สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงวันปรับเวลาจากหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในฤดูใบไม้ผลิ แต่เวลาของเราก็จะปรับเปลี่ยนให้เป็นเวลาของหน้าร้อนนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ในการปรับเวลาจะมีเวลาหน้าหนาวกับหน้าร้อน แต่ฤดูก็ยังเป็นฤดูกาลปกติตามกาลเวลาแห่งปีอยู่นะคะ ช่วงแรกแห่งปีนะคะ ปรับหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อน ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ สำหรับพี่น้องในประเทศที่มีการปรับเปลี่ยนเวลา ก็จะได้นอนยาวกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ คนที่เคยตื่นเวลาปกติหกโมงเช้า ร่างกายก็จะชินกับการตื่นเวลาหกโมงเช้าใช่ไหมคะ เพราะว่านอนอิ่มอะค่ะ แต่นาฬิกาก็จะเป็นตีห้าค่ะ ส่วนตัวเคยประสบปัญหานี้มาแล้วนะคะ ร่างกายชินกับการตื่นตีห้า แต่ไม่ได้ดูเวลานาฬิกาเรือนอื่นนะคะ ดูแต่นาฬิกาข้อมือนะคะ เลยเป็นอันว่าไปรอรถเมล์ตั้งแต่ตีสี่ค่ะ เลยต้องกลับมานอนต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าในเวลานั้นรถไม่วิ่งค่ะ วันนี้จึงได้ขอนำเรื่องของนาฬิกามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งนาฬิกาปกติส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอล ไขลาน หรือว่านาฬิกาอัตโนมัติตัวเลขต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถพบเห็นโดยทั่วไปเลยค่ะ โดยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับว่าประเทศไหนปรับเวลาไม่ปรับเวลานะคะ นาฬิกาประเภทนี้สามารถซื้อได้ใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ที่สำคัญก็คืออยากจะพูดเรื่องของนาฬิกาปรับเวลาอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะมีขายอยู่ในประเทศที่มีการปรับเปลี่ยนเวลานั่นเองค่ะสำหรับนาฬิกาปรับเปลี่ยนเวลาอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นที่โดดเด่นนะคะ คือมีสัญลักษณ์รูปเสาอากาศนะคะ แล้วก็เขียนว่า Radio controlled นะคะ ก็จะประมาณว่านาฬิกาเรือนนี้ปรับเปลี่ยนเวลาอัตโนมัติค่ะ คือเดือนมีนาคมสิ้นเดือน เขาก็จะปรับเปลี่ยนเวลาให้ยาวขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็สิ้นเดือนตุลานะคะ วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลา เขาก็จะปรับเวลาให้สั้นลงอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ คือจะหมุนตีหนึ่ง แล้วก็ตีสามไปเลยค่ะ ไม่มีตีสองนะคะ เพราะว่าตีสองเราใช้ไปแล้วเดือนมีนาคมนะคะ สำหรับเวลาในคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนที่ใช้ในประเทศที่มีการปรับเปลี่ยนเวลานะคะ อันนี้เขาก็จะปรับเปลี่ยนเวลาเองค่ะ ซึ่งเทียบได้กับนาฬิกาปรับเวลาอัตโนมัติได้เลยล่ะค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วก็พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่านาฬิกาในแต่ละเรือนจะมีเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าที่สังเกตอย่างแน่ชัดก็คือนาฬิกาปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ก็คือจะมีเสาอากาศ แล้วก็จะมีคำว่า Radio controlled นะคะ เป็นยังไงมั่งคะสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาในประเทศที่ปรับเปลี่ยนเวลา เมื่อได้รับฟังมาถึงตอนนี้แล้วพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ RinnasWelt ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ